สวัสดีนะครับเพื่อนคลิปนี้เพื่อนอยู่กับช่องต้นสมภพนะครับวันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศการ ทำระบบน้ำสมาร์ทฟาร์มแบบง่ายๆเนาะนะครับในพื้นที่เล็กๆนะครับพอดีแปลงนี้เป็นอาจารย์เนาะนะครับเขาทักผมมาเมื่อ 2-3 เดือนก่อนแล้วนะครับก็มาวางระบบน้ำนะครับแปลงนี้พื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับก็ มีโคกทุเรียนประมาณสัก18 ต้นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่ปลูกหญ้าเนาะนี่แกก็ทำไว้อย่างสวยงามเนาะตรงเนินที่ผมถ่ายกล้องอยู่เนี่ยก็จะเป็นบ้านเนาะนะครับอาจารย์เขาทำไว้เป็นน่าจะเป็นที่พักผ่อนเขาแล้วก็ปลูกทุเรียน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ แปลงนี้เป็นโซลาร์เซลล์ 100% นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ของแฮนดูโลเนาะประมาณสัก3แผงนะครับชุดแบบนี้ผม
ไอ้พวกแนวเนี้ยช่วยให้มันอยู่บนหญ้าได้ไหมให้มันเข้าอยู่ในแนวหญ้า
หมายถึงว่าขาปลั๊กให้ไปอยู่ในหญ้า
ให้น้ำมันเข้าไปอยู่ในหญ้าใช่
หมายถึงขาปลั๊กใช่ไหม น้ำมันก็แบบนี้นะครับแต่ขาปลั๊กเราย้ายได้ เพราะวงน้ำมันวง
อ๋อแล้วน้ำโดนหญ้าไหม
โดน
อ๋อโอเค
ครับก็คือมันนี่ขึงไปอยากขึงไง ครับ โอเคครับเมื่อกี้อาจารย์เขาทักมาคุยเนาะเฮ้ยเขาท่านอยู่ในพื้นที่พอดีประมาณนี้นะเพื่อนแผงตัวนั้นคือแผงโซลาร์เซลล์450 วัตต์4แผงเนาะนะครับปั๊มนี้คือปั๊ม1แรงเนาะนะครับผมมีจำหน่ายอยู่นะครับแผง ทั้งแผงทั้งปั๊มเนาะงบประมาณตัวนี้10,000นะครับปั๊ม 10,000 แผง 10,000 รดน้ำทุเรียนได้ผมคิดว่าหลัก 40-50 ต้นได้อยู่นะครับแต่อันนี้มันแค่18ต้นจริงนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันมีจำนวนที่เรารดน้ำหญ้าค่อนข้างเยอะอยู่เนาะนะครับก็เป็นระบบสมาร์ทฟาร์มด้วยนะครับก็ปิดเปิดปั๊มผ่านมือถือเนาะนะครับก็ ปิดเปิดปั๊มด้วยโซลาร์เซลล์เลยนะครับอนาคตก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วยนะครับแต่ก็เป็นอนาคตเนาะนะครับก็ทำงานผมต่อเตรียมให้อาจารย์แล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์แกคงเรียกให้มาทำเพราะแปลงนี้อยู่ที่ระยองเนาะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรวมกันนิดนึง นี่นะครับนี่ ประมาณนี้เนาะ อันนี้อยู่เขางวงช้างระยองเนาะนี่ รอบๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการให้น้ำของตัวนี้ปั๊มพวกนี้มันเป็นตามแดดหมายถึงว่าแดดแรงมันก็แรงแดดเบามันก็เบาเนาะนะครับมันแรงตามแดดนะครับนี่ตรงนู้นเป็นโคกทุเรียนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี้เราอยู่บนเนินหญ้าเนาะ อาจารย์ก็ทำไปได้อย่างดีอะนะครับสวยเลย เนี่ยครับเพื่อนดู นี่เป็นปั๊มนะครับแพรตัวนี้ผมก็ทำจำหน่ายอยู่เนาะ 5,500 บาทนะครับสวยเลย ทีแรกเป็นสีเขียวอาจารย์เขาบอกแป่นไปไปเปลี่ยนให้เป็นสีเทาเนาะอาจารย์แกก็มี taste หมายถึงว่าเขามี taste ดีนะครับ อันนี้โคกทุเรียนนะเพื่อนเนาะ2โคกโคกทุเรียนนี่มันมีทั้งหมด18โคก ก็เหลืองานอีกนิดหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับทำไว้อย่างสวยเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความแรงน้ำกันนะครับ ว่าปั๊มโซลาร์เซลล์ของ Hydro นะครับ สเปคนี้มันจะแรงไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูกัน อึ๊บ ก็ตามสูตรเดิมเนาะเพื่อนเนาะ เราจะไปเปิดหัวน้ำกันเพราะว่าถ้าอย่างนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราเปิดเป็น2 step เนาะ step แรกเปิดให้หัวพุ่งขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราเปิดแบบหัวใหญ่เนาะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าความแรงมันเป็นยังไง อันนี้ก็เปิดมาสักประมาณ20 นาทีได้ผมว่าข้างบนก็เริ่มจะแฉะแล้วเต็มไปด้วยน้ำแล้วอันนี้ขั้นแรกนะครับตรงนี้ก่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมตอนสูงน้ำนะครับ ก็โอ้โหแรงอยู่เนาะตอนแดดจัดตอนนี้ก็อยู่มันสักเที่ยง เพื่อดูอันนี้คือ เดี๋ยวเราปล่อยเนี่ยปั๊มแค่แรงเดียวเองนะครับทุเรียนประมาณสัก18โคกผมคิดว่า30โคกเลี้ยงได้นะครับประมาณสัก30โคกเลี้ยงได้นะครับสำหรับปั๊มไซส์นี้ แต่ถ้าสมมติว่าอยากได้แรงกว่านี้ปั๊ม2แรงก็มีนะครับเราก็ใส่4แผง AC DC นะครับเป็นปั๊มวัดเลทแต่ว่าทำงานได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ โซลาร์เซลล์นะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ใครเป็นพื้นที่เล็กๆที่ทำงานเกี่ยวกับสวนทุเรียนอย่างนี้ก็ทักมาได้เป็นระบบสมาร์ทฟาร์มเนาะนะครับทั้งระบบเนาะนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรอบกัน เมื่อกี้ผมยืนห่างกล้องเพื่อนๆน่าจะไม่ได้ยินเนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษทีพอดีไม่ได้ใช้ไม่ได้เอาไมโครโฟนมา บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับนี่ เสร็จงานแล้วนะครับเดี๋ยวปิดงานแล้ว อย่างนี้เนาะ หมุน มาวินเก็บของแล้ว นี่นะครับรอบตัวแบบนี้ โอเคนะครับนี่ แต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมแนะนำว่าคงควรจะต้องเป็น big gun นะครับอาจจะทำระบบสมาร์ทฟาร์มเข้าไปเป็น big gun ควบคุมด้วยโทรศัพท์แหละนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าจะเป็นยังไงได้นะครับเดี๋ยวมาทำให้อาจารย์อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ